สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาแจกสคริปต์แมพ steal a brainrot นะครับ ผมก็รันสคริปต์มาแล้วนะรันเดลต้านะครับ ก็เปิดประมาณนี้เลยนะครับ สามารถเปิดตามผมได้เลยนะครับ นี่ผมก็เปิดประมาณนี้ ส่วนนี้ผมจะเปิดเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็อันข้างล่างสุดนะครับ โอเค ส่วนนี้ผมจะเปิดหมดเลยนะครับ ตรง helper ตรงนี้นะ ส่วน player ผมจะเปิด anti โดนกระเด็นแล้วก็วิ่งเร็วนะครับ anti stun อะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปขโมยให้ดูนะครับ โอเค มันมี 2 อันนะครับ มีอันนี้ Fly to base ก็คือบินกลับฐาน อันนี้ก็โดนสวนไม่ได้นะครับ เขาไม่สามารถตามเราทันแน่นอนนะครับ ถ้าใช้แบบนี้ นี่ แล้วก็มุมมองคนโดนนะครับ นี่ดู นู่นไปแล้ว ใครตามทันอ่ะ โอเค ก็ต่อไปนะครับจะเป็นฟังก์ชัน instant stealth นะครับ ตรงนี้นะ กดไปปุ๊บ นี่มันจะวาร์ปมาแบบนี้เลย แต่ว่าโอกาสก็อาจจะติดไม่ติดบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ได้มาละ ไปดูมุมมองคนโดนกันดีกว่านะครับ นี่นะ เขาจะยืนอยู่แบบนี้เลย แล้วก็จะวาร์ปกลับบ้านเลยนะครับ ดูนะปึ๊บ นี่เรียบร้อย ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย